สวัสดีครับผม คลิปนี้ มีของดีมาบอกครับ ของดีของถูกนะครับ หัวเจ้า npr 115 นะครับผม ของดีของดี นะ พื้นสวยๆแต่ผุนะ ฝั่งโน้นผุอยู่ ฝั่งคนขับนะครับ แต่ฝั่งซ้ายโอเคอยู่ นะ ครบของครบ มีแท่นหลังแท่นหน้าแท่นหลังไฟหน้า มี อะไรนะไอ กระจังหน้า นะครับกันชน นะ ไม่มีอย่างเดียวคือสายเกียร์ นะ สายเกียร์ไม่มี ตอนนี้กำลังให้พ่อใหญ่ศรียกลงเดี๋ยวจะให้ดูกระดูกข้างล่างครับสวยมากตัวนี้ นี่ผุอยู่ ตรงเนี้ยฝั่งขวานะครับถ้าเราเปลี่ยนพื้นใหม่ นะครับ มันก็จะ โอเคเลย เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ศรียกลง ราคา10,000 กว่าบาทเอง ไปซื้อทำไม30,000 40,000ครับ หัวตัวนี้ขายแค่18,000นะครับ18,000เอารถมาทำเอารถมาใส่ไปได้เลย อันนี้หัวเขาก็ซื้อมา18,000เหมือนกัน นี่นะ ซื้อมา18,000เหมือนกันครับน้องแปนครับ18,000แต่ตัวนี้จะเป็นเกียร์ยาวนะเกียร์ยาว เกียร์ยาว18,000เหมือนกัน เบาะเบอะ นะครับ ได้หัว ก็เอาเรื่องเหมือนกัน แต่กระดูกหัวตัวนั้นน่ะสวย ตัวเนี้ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวตอนเกียร์ยกกระดูกหัวสวยครับ ตัวนี้ก็สวยนะไม่ได้ขี้เหร่นะอันนี้ก็สวยเหมือนกัน18,000นะ แต่ประตูฝั่งนี้มีร่องรอยนิดนึง18,000มีเสาตรงนี้นิดนึง อ่ะ แล้วเราดูของผม18,000เหมือนกัน เอารถมาใส่เอาได้เลย พ่อใหญ่เขาคือบ่เอาไอ้ผ่าไปทางไหน เอาไปทางไหนบ่หัวแดงเอาผ่าไปทางไหนดู เอาไว้ข้างในคันทัดประตูไปมันสิเบี้ยวประตูเอาไว้ สอดในมันสอดได้อยู่ นั่นละสอดใน เดี๋ยวประตูมันจะคด นั่นละ เอาหมอนใส่ไปเลย หมอนใส่ใน ห้องไปรถซ้ำไหนก็ได้ซ้ำนั่นละ แค่นั้นละ อ่ะยกขึ้น โยกไปกลางๆมาเนี่ย อ่ะ ไหนแล้วพ่อใหญ่ต้องหดลงจังหน่อยมันมาตั้งหมดแดงหลายบท
เกี่ยวกันนะเดี๋ยวดึงไปเกี่ยวกันเลยไป ห้องหมอนได้ห้องได้ใส่หมอน
ห้องไหนแล้วห้องไหนแล้วขึ้นเลย โอเค ขึ้น มาคล้องซอยด้านบนแดงไง มาคล้องไว้ ไปไงหดจังหน่อยไปไงเบียดหัวเก๋งหดเข้าไปไหม โอเค
เดินเอา
เดินหนาวออก เดินหนาวให้เนี่ย
เอาพวกเป็น
ส้นเสาเฮี้ยนจากความเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ชนเสาบ้านตัวเองแล้วได้ทีแล้วพี่โอ้ตายแล้วได้นอนใส่นอนมาแรง ตำเสาเฮี้ยนจากความไหมถอยรถเคี้ยนไหม ตายแล้ว เดี๋ยวไปไงผมเบิ่งดูหัวกันไปไง เดี๋ยวให้เบิ่งดูหัวกัน มาเบิ่งดูหัวงามบ่ เห็นไหม ดูหัวงามขนาดปะ
โอ้ใช่ได้
คนน่ะใต้ซุ้มล้อก็สวยนะ โอเคอยู่นะ สวยอยู่ด้วยนะ
มันเป็นหัวลอย
115นี่ละ คัน มันเป็นหัวนอกแล้ว บางในภายในก็สวยไหม 18,000จะขาย18,000ผู้ใดอยากได้มาเอารถบ้านพระยศรีเด้อ18,000สวยๆเลย หามาโหลดปัญหาได้ ราคา18,000เนี่ยเอาไปตั้งไปทั้งรถเลย คือเดี๋ยวลงนี่ เฮ้ยอย่ามาไกลอย่ามาไกลหดเขา หัวแดงไปเอาแท่นหลังมาใส่เอาแท่นหลังใส่ปะ เอาแท่นหลังใส่เราตั้งเลยไหม เดี๋ยวเอาบอกับบอขัน เออไปเอายางไปเอาน้ำล้อ นี่มันมีตัวนี้นี่นะ นี่นะที่มันผุ อันนี้คือรีวิวให้เห็นเลยนะครับผม คือเราซื้อในราคา18,000แต่เราไปทำแค่นิดเดียว ไม่ได้ทำเยอะ ประตูก็สวยที่ปิดประตูก็มี สวยอยู่ ดีกว่าจะไปซื้อ40,000 50,000นะครับ จริงๆแล้วแผ่นพื้นมีสำเร็จขายเลยนะไอตัวรับพวงมาลัยมีขาย ใส่ตัวนั้นตัวเดียวพอเลยจบ
ตังแก๊สลงประตู พอจะนั่งปิด
มันดูได้เลยบ้านพ่อใหญ่ศรีครับ เย้
เอารถบัสด้วยนะ
รถวัด อ่างทองรถวัด
รถบัสเลย
สวยนะครับ ที่จริงนะผมไม่น่าขายนะถ้าผมอยู่ในวงการเนี้ย115เอาเก็บไว้ ใส่รถถ้าเกิดผมซื้อรถมาแบบรถน้ำมันเดี๋ยวพาไปดู เพราะไง ขันน้องจะขาย18,000ผมมาเก็บไว้แต่ใส่จังรถน้ำมันนี่ดีกว่าป่ะ สมมติน้องได้จังสภาพนั้นมาก็ยกใส่บ่ดีติ มันจังบ่ได้ไปหาซื้อยากเนาะ ไม่ใช่มันไม่ใช่ขี้เหร่นะ
หมอนโน้นหนาเลยได้แล้วหมอนโน้นหนาหมอนู้
ต แอร์บนก็มี เอาหมอนย้อนเขาหนารถ
หมอนนี่หนาเลย
เอาผ้าห่มให้พระยศรีน้ำ เอาแต่สายรัดแหละขึ้นรถเท่าไฟตามาเขาในหัวเก๋งน้ำไฟตา ไฟหน้าก็มีครบ ไฟหน้าก็มี ครบเลย ประตูบางๆนะไม่ผุรถวัด บางๆเลย แต่สีโป๊ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเนี่ย แต่ไม่ได้หนาแบบดังปัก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 นะ เนี่ยมาดูที่ผมขายรถน้ำมัน ให้ ลูกค้าไปถ้าเกิดว่าผมซื้อมาเนี่ยสภาพเนี้ย บางที
ถังขายยังเหมือนถังขายบ่
บ่ขาย บางที ก็ยกใส่ได้นะ เนี่ยถ้าเกิดผมยังไม่ขายรถคันนี้ผมก็ยกหัวนั้นใส่ ก็อัพราคาขึ้นได้นี่อย่างหัวเนี่ยมันไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวจะเคลียร์ เนี่ยหัวเนี่ย มันไม่ไหวจะเคลียร์ ก็เอาหัวนั้นยกใส่ก็ขายอัพราคาขึ้นได้ ผมก็จะเก็บเอาไว้ถ้าไม่มีใครเอาก็เก็บเอาไว้ ไปเก็บไว้โกดัง แต่รถเครนมันอยู่นี่หมดก็เลยเอามาให้พ่อใหญ่ศรี แก ยกลงให้นี่กระบะใส่ไปแล้ว มินิมอลกระบะเล็ก นี่มันก็จะเป็นเหมือนรถพ่อใหญ่พ่อใหญ่ที่จริงเขามาใส่ ไอ้ฝาข้างฝายังก็คือรถพ่อใหญ่ก็งามนี่แหละ
เอาบ่ใช่ก็ได้
เอาตะแคบหนาใส่
แต่แค่เขาเฮ็ดแค่ของเขาไหม
ใส่บางคนก็ไปจบเลย
แม่น
นะไม่ใส่สรุปว่าไม่ใส่ฝาข้างนะเอาไว้แค่นี้เลย เนี่ยรอๆเดี๋ยวหากระบะดีๆมาใส่ กระบะตัวนี้มันแคบมันแคบมาดูสิ แคบ นี่ใส่เสื้อเอฟเข้าไปโผล่นิดนึงก็เลยไม่ถูกตาเพราะยายศรีบอกไม่ถูกตาสั่น เอาตามเพิ่นว่าละพี่น้องเอ้ย เพิ่นวางได้ก็ว่าไปน้ำเพิ่น เพิ่นที่ว่าไปดอก
แต่ว่าถังน้ำจังมัน
นะ
ถังน้ำจังมัน
เอ้ยอย่ามาหาอ่านกินเถอะเว้ยสวัสดีหาได้รถคันขาวมันสิเลี้ยวจักเทียมมันเดี๋ยวมอขาคันเร่งขึ้น เอาถุงกระสอบไปยังขึ้นรถเขาจะเอาไปไว้โกดัง เอามาขึ้นรถนี่ ของหัวน่ะมันเบิดแล้ว
อันนี้คือต้นเนี่ย
เอาเนี่ยเอาพี่เอาผมมาให้
เอาอันนี้คือต้น
บอของคัน
ต้นพวงมาลัย
ผมซื้อคอนโซลมาบ่เกี่ยวกัน
ต้น พวงมาลัย
ผมซื้อคอนโซลมาตั้งหากเอานี่เอาให้
โอ้ย
ลูกหมาก
เน่า
เอาน้องเพิ่งเด้
เดี๋ยวผมจับมัน
โอเค
เน่า
ไป ซื้อคอนโซลทางในมา 3,500 ได้แท่นยกนาได้หมอล้มคาด
อันนี้มันอันนี้บ่เขามาหัวมันอันนี้บ่
บอมันเป็นของเงินที่ผมซื้อ
โอเค
หัวนั่นมา
นี่มา
ไป
บ่
รอสำรองผมอย่าไปอ่านกิน
บ่เมียนมันโอ้เอายันออกเอาไปเอาลง
เนี่ย ไปโอเค
เอาลง
เอาลงเห็นยังไงมาเอาลงผมบ่มีรอสำรองมาเบิ่งพ่อใหญ่ยังมาเบิ่ง
เจ้าบาทเนี่ย
มานี่
บอกกูนี่บ่
มาเบิ่งเจ้าของส้นเสาเฮียนเจ้าของไปไม่เห็น
บ่ยัง
เฮ้ย ถอยหลังส้นเสาเฮียนเจ้าของนี่สิว่าบ่เป็นหยังมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ตายตายตายเบิ่งนั่นจะว่าเอ็นเข้าไปรถ พุ่นน่ะ
บ่ใจขายบ่ยังเห็นแต่ของ
<laughs>
นี่อะไรจะนอนบ่ทัน
บ่สิส้นให้มันห่างแล้วสิได้ขึ้นไปนอนน้ำเมีย <laughs> โอเคครับ